สังเกตนะครับไม่เท่ากันนะครับผมบอกให้รู้ว่า center มันเพี้ยนนะครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกันเลยครับกับเฟรม PLF นะครับผมวันนี้มีเคสพิเศษฉุกเฉินมาอีกแล้วนะครับก็เอาตรงๆนะผมไม่เคยเจอแต่ว่าพอเช็คไปเช็คมามันมีหลายคนเนี่ยที่เคยเจอเหมือนกันนะครับก็คือเป็นเคสของ F30 นะครับ 320i เครื่องตัวใหม่ LCI ของเครื่อง B48 นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าเข้ามาที่เราด้วยอาการที่ไดไม่ชาร์จนะครับเราก็โอเคไดไม่ชาร์จครับขับเข้ามาดูปรากฏเราเปิดมาเห็นสายพานขาด เราก็มั่นใจแล้วว่าสายพานขาดแน่ๆไม่มีอะไรพอเราเปลี่ยนสายพานเสร็จปั๊บมันไม่จบแค่นั้นครับผมมันมีเสียงแปลกๆที่เครื่องครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้นะครับผมไปดูกัน โอเคครับคันนี้นะครับเป็น F30 320i B48 นะครับ LCI ก็ลูกค้ามาด้วยอาการไดไม่ชาร์จนะครับเราเจอครั้งแรกคือเราเห็นแล้วว่าสายพานขาด เราก็เอ๊ะแปลกๆนะฮะพอใส่สายพานเข้าไปเรียบร้อยนะครับปรากฏว่าพอสตาร์ทมีเสียงแบบนี้ครับผมสตาร์ทหน่อยครับ ชัดเจนไหมครับก๊อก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 นะ โอเคพอครับพอ เสียงน่ากลัวมากนะอันนี้เสียงก๊อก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 นะครับก็ เอาจริงคล้ายๆกับ B47 เลยที่เป็นดีเซลนะครับผมแต่อันนี้เป็น B48 นะฮะ ก็เลยสงสัยฮะเดี๋ยว เราแกะมูเล่มาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับ มูเล่ของ B48 ที่ติดรถมานะครับดูข้างๆครับ เห็นไหมฮะว่ารูของตรงนี้กับอันนี้ของเราของใหม่นะฮะไม่ใช่ใหม่นะเราเป็นมือสองแต่สภาพดีนะครับ สังเกตนะครับไม่เท่ากันนะครับ ผมบอกให้รู้ว่า center มันเพี้ยนนะครับผมก็คือมีการเพี้ยนของตัวมูเล่แล้วนะครับผมมันเลยมีการสั่นได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ดูนี้เห็นนะมีรอยแตกเห็นไหม นี่ครับ เห็นชัดเลยรอยแตกนะครับ อย่าคิดว่าเฉพาะดีเซลที่จะขาดนะไปเอามา B48 เบนซินก็ขาดนะครับตอนนี้ ก็วิธีการขาดเขาก็อย่างนี้นะครับแค่สั่นๆยังไม่ได้ขาดออกมาขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนกันแล้วเดี๋ยวดูกันว่าหายไหม ตอนนี้เราประกอบกลับมานะครับเราใส่มูเล่มือสองภาพดีของเราไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าสตาร์ทแล้วเป็นไงครับ อ้าวสตาร์ทครับ คนละเรื่องนะครับ เนี่ยฟังไหม เงียบแล้วนะครับแน่ไม่มีแล้วนะ อย่างนี้ดิถึงเป็นรถหน่อยนะครับ เงียบไปแล้วครับ โอเคครับคันนี้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนมูเล่นะครับผม B48 ตอนนี้เป็นจารึกใหม่นะว่าไม่ใช่แค่ว่ามูเล่ดีเซลที่มีปัญหานะครับผมปกติเราจะเจอ N47 เนาะ N57 ขาดมาเลยหรืออะไรก็ตามครับ B47 เจอขาดคันหนึ่งแล้วผมเจอแล้วแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นผมเจอหลายอู่ก็มีเคยเห็นมาเรื่องขาดแต่ว่าหลักๆของ B47 ที่เราเจอคือสั่น นะครับซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่เราเจอได้ปกติกับเครื่องดีเซลแต่รอบนี้นะครับเป็นเครื่องเบนซิน B48 ก็เป็นเหมือนกันครับผมสั่นเหมือนกันนะครับซึ่งมูเล่ของตัวนี้ไม่ใช่ตัวดีเซลนะครับผมใส่กันไม่ได้ครับรูปร่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่ใช้ไม่ได้เลยนะครับผมคนละตัวกันคนละ part กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตรงรุ่นนะครับผมก็คันนี้พอใส่เสร็จปั๊บเงียบเลยคือคนละเรื่องกับตอนมานะครับเพราะฉะนั้นคันนี้สรุปได้ว่าที่ไดไม่ชาร์จเพราะว่าสายพานขาด แต่สายพานขาดเพราะมูเล่พังนะครับผมเมื่อกี้ที่เห็นในคลิปดูว่าผมชี้ให้ดูว่าพังยังไงนะครับผม การที่มันพังกันเนี่ยคือมูเล่มันสั่นนะครับพอสั่นมากๆเข้าสายพานก็ขาดได้นะครับซึ่งตัวนี้ถ้าสายพานขาดเสร็จปั๊บเนี่ย ก่อนสายพานขาดอะมูเล่พาตัวตั้งสายพานพังมาด้วยนะครับเป็นทั้งเซตเลยมันไล่ไปทั้งเซตเลยนะครับเพราะว่ามูเล่มันสั่นแล้วแรงสั่นมันค่อนข้างเยอะด้วยความที่มูเล่น่ะมันหนักนะครับผมแล้วตอนที่มันขยับมากๆอ่ะไอตัวตั้งสายพานก็ขยับตามนะครับพังไปตามๆกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะครับอย่าคิดว่าขับเบนซินแล้วมูเล่ไม่ขาดนะครับผมมูเล่ขาดได้เหมือนกันแต่บอกว่าขาดไหมมันไม่ถือว่าขาดอะถือว่าพังดีกว่ามูเล่พังนะครับผมก็เป็นบทสรุปแล้วว่าไม่ใช่แค่ N47 N57 B47 ของดีเซลที่มีปัญหาเรื่องมูเล่นะ B48 เบนซินก็มีปัญหามูเล่เหมือนกันนะครับผมก็ใครเจออะไรแปลกๆก็เข้ามาดูที่ PLF ได้นะครับเดี๋ยวดูให้ว่าใช่ไม่ใช่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Subscribe to my channel.